สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็มา อยู่สวนตามเคยครับ ครับพี่น้องมาเบิง การปลูก สำเร็จเรียบร้อยนะครับ การเดินสายยางไอสายน้ำ ก็สำเร็จเรียบร้อยดี ผมใส่ระบบแบบน้ำประปานะครับ ไม่ได้ใส่ถังนะเพราะว่า เวลาน้อยหาถังบ่ทัน ก็ติดต่อแบบประปาไปก่อน น้ำดีอยู่ครับ น้ำไหลดีอยู่ใส่หัวมินิสปริงเกอร์ก็ เปิด แบบน้ำหยดเอานะ ก็ดีครับกับปลายสายก็ ห้าสิบเมตร ความยาวของสายแต่ละสายห้าสิบเมตรกับสี่สี่เส้นสี่แถว สองร้อยเมตรพอดีครับ ปลายสายก็โอเค น้ำหยดสม่ำเสมอดีปรับ หัวน้ำเรียบร้อย ก็เหลือก็คุ้มฟาง มื่อนี้ก็สิมาคุ้มฟาง เพื่อรักษาความชื้นของดิน นะครับกับหยดประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็แห้งไป แห้งไป เมื่อวานนี่ ปรับแล้วเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าอันนี้สงสัยจิต ขามประมาณนี้แหละครับ ยศทุกสาย ยศทุกหัว เมื่อวานหดน้ำก็ชุ่มชื่นดี เนี่ยครับน้ำก็ไหลออกเรื่อยๆ ไหลดีอยู่ มาคุ้มฟางเหมือนนี้ ครับพี่น้องมาเบิง ได้ห้าสิบ ห้าสิบเมตร ความยาวแต่ละสาย ฟางสิมคุ้มฟางก็อยู่ อีกมุมหนึ่งใต้ต้นบักไฟพุ่นละ เพิ่งยกมาก่อนเดียว เดี๋ยวสิยกมาเพิ่ม โอ้แต่ว่ามีแพะ แถวนี้เขาปล่อยแพะมาให้ได้ฟางผมที่เหลือ แพะสิบ่มากินฟางมาติเขาปล่อยแพะมา รั่วผมก็บ่ทันได้ล้อม คิดยากอยู่ เมื่อวันก่อนนี่ก็ได้ไล่แพะ แพะก็มายางกัดใบ มากัดใบดึงเล่นอยู่ เนี่ยครับก็โอ้กับเพิ่งเปิดน้ำครับเมื่อกี้นี่ เปิดน้ำประมาณสามนาทีเนี่ยนี่แนะนำว่านี่ก็หัวแห้งอยู่รู้สึกว่าเปิดแห้งอยู่ขนาดกันนี่ ทั้งสิ้นนี่เปิดแห้งอยู่เสีย เอาแค่แบบไล่ๆแป๊บเดียวเท่านั้นครับ สดชื่นดีอยู่ครับต้นฝรั่ง ผู้ใด มีความรู้ก็ติชมกันเข้ามาครับผม คอมเมนต์กันเข้ามา แนะนำได้ครับผม เนี่ยเพิ่งเปิดสามนาทีนำ น้องแล้ว อันนี้ก็ถือว่า หลายคอยก็เขาอยู่ เมื่อวานนี่ปรับ น้ำมันคำก่อน คำก่อนก็เฝ้ากลับไป ทางบ้านเพิ่นกระทาอยู่ แม่บ้านก็ต้องไปเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้ ลูกหลานกินเนาะ เนี่ยครับ ห้าสิบเมตร ก็มาคอยปรับน้ำเอา เมื่อวานนี่ปรับบ่ทั่วถึง เพิ่นโทรมา เร่งก่อนอยู่บ้านก็ได้ในบ้าน ไหลดีทุกสายทุกหัว น้ำถึงดีครับน้ำประปา เฮ็ดแบบนี้ไปก่อน อนาคตสิมาต่อให้เพิ่น ให้ตายายดูแลไว้ ผมก็เข้ากรุงเทพ ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาให้เบิ่งกัน ว่าผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาครับ สิได้ปรับปรุง แก้ไขเพิ่มเติมกันเข้าไป ต้นนี้ก็ใบร่นหมดแล้ว แต่ข้างล่างก็ยังมี มีตามีกิ่งขึ้นมาอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ฟังท่านนี่ก็เป็นทีของ เพื่อนบ้านเพิ่น ฟังท่านนั่นก็เป็น ทีมันตายาย ก็สิให้ตายายแหละครับดูแล ผมก็เที่ยวมาเบิง เที่ยวมาใส่ปุ๋ย ตอนนี้ก็ให้ตายายเบิงไปก่อนต่อน้ำพอให้เพิ่นได้สะดวกครับ บ่ลากสายยางเพิ่นลากบ่อย แปลงทดลองอยู่บ้านเพิ่นก็ลากสายยาง เมียผู้เฒ่าเพิ่นเมีย ผมไปลากสายยางผมก็ยังเมื่อยเลย แค่ยี่สิบกว่าต้นอยู่บ้าน อันนี้แปลงนี่ก็มา ปลูกไว้ นี่แหละครับ อันนี้ก็ที่ชาวบ้านเพิ่นอันนี้ก็มีกล้วยมีหยังให้กิน มีบักไฟ จังเห็นแล้วครับก็สวยงามดีอยู่ต้นฝรั่ง ปลูกได้ สี่มือแล้วมั้ง สี่มือนะ มาต่อน้ำให้มือที่สอง บ่ได้ต่อน้ำก่อน อุปกรณ์บ่พอกับ ร้านกับปิดติดสงกรานต์ว่าคั่น บ่ได้ไปห้าง พอมืด ถึงต่อน้ำก็เลยแล่นไปห้างโอ้ยเนาะบ่ไปแต่มื้อแรก ก็โอเคครับมื้อนี้ก็ มาถ่ายให้เบิ่งครับว่าผมต่อน้ำเรียบร้อยแล้วต่อน้ำจังใดกับผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามา จังใดคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อพี่น้อง ก็เกษตรลงทุนน้อย ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำ ครับจังใดก็ขอบคุณมากครับกดฝากติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ